แล้วถ้าเกิดพระเป็นเจ้าไม่อยู่เนี่ยงานแบบนี้มันไปไม่ได้ อาทิตย์พระเมตตา วันนี้พระวรสารพูดถึงเรื่องราวของโทมัสที่ช่างสงสัยจนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ เราคิดว่าความเชื่อของพวกเราได้รับการพิสูจน์หรือยัง เราบอกว่าเราเชื่อในพระเป็นเจ้าเนี่ยเราคิดว่าเราได้รับการพิสูจน์หรือยัง บางทีเราเติบโตมาในครอบครัวคริสตชนแล้วเราก็บอกว่าเราเชื่อก็แค่นั้น เมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะไม่ใช่ 2-3 สัปดาห์ละ3 ปี 4 ปีมานี้แหละนะพ่อก็กุ้มใจกุ้มใจกับเรื่องงานเนี่ยแหละเรื่องสร้างวัดพระเมตตาเรื่องสร้างโรงเรียนเนี่ยแหละ จนกระทั่งเมื่อสัก 3-4 เดือนที่แล้ว มันก็รู้สึกเหมือนกับจากกุ้มใจกุ้มใจกุ้มใจเรื่อยๆนะก็รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทุกอย่างมันก็น่าจะโอเคนี่ นะและระหว่างที่นั่งคุยกับสัตบุรุษอยู่ 4-5 ท่านนั่งคุยกันเรื่องงานนี่แหละ นะพ่อก็หลุดปากพูดมา มองดูทั้งหมดแล้วนี่พระเป็นเจ้ามีจริงนะ พอพ่อพูดแบบนี้สัตบุรุษก็เลยหัวเราะแล้วก็หันมาถามอ้าวแล้วที่ผ่านมาไม่เชื่อ บอกเชื่อ เชื่อแต่เหตุการณ์แบบเนี้ยเวลาที่ทำงานอยู่เนี่ยที่มันมีปัญหาแบบเนี้ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยมีอยู่จริง เมื่อ4 ปีที่แล้วในโอกาสที่ฉลอง70 ปีคณะพระมหาไถ่ในประเทศไทยพ่อก็ริเริ่มโครงการว่าสร้างวัดพระเมตตานะเพื่อขอบคุณพระเป็นเจ้าโมทนาคุณพระเป็นเจ้า และสำหรับความศรัทธาต่อพระเมตตาในประเทศไทยก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นคณะพระมหาไถ่นี่แหละที่เริ่มต้นแรกๆเลยนะเมื่อน่าจะประมาณ30 กว่าปีที่แล้วนะตอนนั้นพ่อก็เป็นเณรนะพ่อก็ได้เห็นเนี่ยหนังสือบันทึกของซิสเตอร์โฟซิน่าเนี่ยมีคนเอามาให้อ่านที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็บอกว่าพ่อช่วยแปลหน่อยได้ไหมนะพ่อก็แปลไปประมาณครึ่งหนึ่งอะหรือ3 ใน 4แหละนะครับแล้วก็ที่เราใช้กันอยู่ ระหว่างที่อ่านระหว่างที่แปลก็รู้สึก การเผยแสดงนี้มีคุณค่ามีความสำคัญมาก แต่พระเมตตานี้ไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าเรารู้สึกศรัทธาเรารู้สึกถึงอัศจรรย์เท่านั้น แต่ความจริงแล้วเราเชื่อว่าการที่พระเยซูจะเมตตาต่อมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องง่ายไหม ไม่ง่ายนะ เหมือนกับนะไม่รู้ใครเคยโดนป่ะเหมือนพ่อโดนนะมีคนมาขอยืมตังค์นะมาขอตังค์นะพอเราไม่ให้มันบอกว่าเราขี้งก แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าให้พระเป็นเจ้าอภัยให้เราแล้วเกิดพระเป็นเจ้าไม่อภัยนี่เราบอกพระเป็นเจ้าใจร้ายหรือเปล่า ไม่ได้นะ เมตตาเนี่ยมันไม่ใช่มาจากว่าเพราะเราไปขอ เมตตาเนี่ยมาจากว่าอะไรเพราะว่าเขาได้มองเห็นแล้วก็มีหัวใจของเขาในการที่จะรักในการที่จะอภัย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์ แต่มันเป็นเรื่องว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยอภัยให้กับเราผู้เป็นคนบาปเพราะว่าพระองค์นั้นมีหัวใจที่จะรัก น้ำและเลือด ที่ออกมาจากดวงใจของพระเป็นเจ้านั้นบ่งบอกถึงทั้งความเป็นพระเป็นเจ้าและเป็นมนุษย์ของพระองค์ พระเทวภาพและความเป็นมนุษย์ของพระองค์ ที่พร้อมเสมอเพราะว่าพระองค์นั้นในความเป็นมนุษย์ พระองค์มีความกลัวพระองค์มีความอ่อนแอพระองค์ก็จำนะว่าใครหักหลังอะไรพระองค์บ้างในความเป็นมนุษย์แต่ในพระเทวภาพของพระองค์นั้นพระองค์นั้นเมตตาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเราก็เช่นเดียวกันเราก็มีทั้งในความกลัว ในความที่จดจำเหมือนกันนะว่าใครมาหักหลังอะไรเราไว้บ้างทำอะไรไม่ดีบ้างหรือใครที่กล่าวร้ายว่าเราตำหนิเราไว้บ้าง แต่ในขณะเดียวกันในชีวิตที่สนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้านี่แหละที่เราจะสามารถอภัยได้แล้วก็มีเมตตาแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นรูปพระเมตตานี้ ไม่ได้บอกอะไรถึงใครอื่นที่ว่าพระเป็นเจ้าที่อยู่ห่างไกลเลยแต่กำลังพูดถึงมนุษย์เราแต่ละคนนี่แหละเพราะว่าถ้าเกิดพระเป็นเจ้าในความเป็นมนุษย์และพระเป็นเจ้าของพระองค์ในพระเยซูเจ้านั้น รัก และพระองค์ใช้ชีวิตของพระองค์ทั้งหมดเพื่อที่จะแสดงพระเมตตาของพระองค์ให้กับพวกเรา ตลอดเวลาที่พ่อระดมแล้วก็ระดมเงินแล้วก็สร้างวัดพระเมตตานั้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้พ่อรู้สึกก็คือว่าพระเมตตาของพระเป็นเจ้าหลั่งไหลมาไม่ใช่ว่าอัศจรรย์มาปรากฏนะแต่โดยทางมนุษย์ เมื่อวานนี้พ่อก็ไปที่ก่อสร้างไปดูก่อสร้าง ก็ไปพบกับ เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งก็ไม่วัยรุ่นแล้วล่ะ50กว่าแล้วล่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็อยู่ดีๆเขาก็ คิดมา2 เดือนที่แล้วทำผ้าป่ามาให้พ่อ แล้วก็มอบเงิน 1.5 ล้าน เพื่อช่วยในสร้างวัดก็ศิษย์เก่าอัสสัมคอนแวนต์นะปี 72 73นะแล้วคุณแม่มาด้วยปี 52นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้ก็ส่งข้อความมาให้พ่ออีกบอกเนี่ย เจ้าอาวาสวัดศรีวาลีข้างๆเนี่ย เขาก็เลยโทรศัพท์มาบอกขอสมทบทุนสร้างวัดพระเมตตาด้วย นะอีก 5,000 บาท พี่น้อง ถ้าพระเป็นเจ้าไม่มีอยู่จริงอ่ะ ความรู้สึกถึงการจะมีส่วนร่วมแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ และพ่อก็รู้สึกทันทีเลยว่าพระเป็นเจ้ากำลังทำงานอยู่ในงานของพระองค์ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่งานของเรา บางคนถามนะบอกเนี่ยงานเนี่ยเห็นพ่อวิรัตพูดอยู่เยอะๆบางทีพ่อเอ็มพูดพ่อที่วัดนี้พูดตกลงเป็นงานของใครงานของคณะพระมหาไถ่หรือเปล่าใช่สิมากกว่าคณะพระมหาไถ่อีกของพระเป็นเจ้าเลย แล้วถ้าเกิดพระเป็นเจ้าไม่อยู่เนี่ยงานแบบนี้มันไปไม่ได้ และไม่ว่าใครจะต่อต้านแค่ไหนใครจะไม่เห็นด้วยใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครจะขัดขวางยังไงขัดขวางไม่ได้ เพราะพระเป็นเจ้าอยู่ที่นั่น และพี่น้องในชีวิตของเราขอให้เรากระทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย ในชีวิตของเราเนี่ยเพราะเห็นว่าเป็นงานของพระเป็นเจ้าเป็นพระเมตตาของพระองค์และไม่ว่าความชั่วร้ายใดๆนะ ขัดขวางไม่ได้ไม่มีทาง และในชีวิตของเราพี่น้องแม้ว่าเราจะพบกับความทุกข์ยากลำบากแค่ไหนการกล่าวหาใส่ร้ายการติเตียนความเข้าใจผิด หรือปัญหาที่มันมาลุมลังชีวิตของเราโรคภัยไข้เจ็บเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะ ทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเกิดเราวางใจในพระเมตตาของพระเป็นเจ้า ขอให้ชีวิตของเราในทุกๆวันทำสิ่งต่างๆไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนแต่ฟังพระเป็นเจ้าเยอะๆพระเยซูเจ้าก็โดนนะ พ่อนั่งดูรูปพระเยซูเจ้าอยู่เนี่ยพระองค์นี่มีแสงนะเราก็หิวแสงแสงแห่งพระเมตตาของพระเป็นเจ้า แล้วพระองค์ก็โดน ไอ้พวกฟาริสีโดนไอ้พวกชาวยิวโดนไอ้พวกคนอื่นใส่ร้ายคัมภีราจารย์ด้วยกันแม้สานุศิษย์เพื่อนแท้ๆก็ยังหักหลัง บางทีความเมตตานี่นะเราก็ไม่ได้จากไอ้คนที่เราควรจะได้นะแต่เราไปได้จากใครก็ไม่รู้เจ้าอาวาสวัดพุทธเงี้ย แต่พระเป็นเจ้ามอบความเมตตานี้กับเราเสมอแม้แต่กับคนที่ควรจะมีกับเราแล้วก็ไม่มีให้กับเรา แต่ขอให้เรามีความวางใจในพระเมตตาของพระองค์เสมอและชีวิตของเรานั้นจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อน้ำพระทัยของพระองค์ในทุกๆกิจการในชีวิตของเราขอให้พระเมตตาของพระเป็นเจ้าคุ้มครองเราให้ความมั่นใจกับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรอดในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราและในความทุกข์ยากลำบากในชีวิตนี้ก็ขอให้เรานั้นมีความวางใจในพระองค์อยู่เสมอ ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต